Me u Magazine เตรียมจัดงานใหญ่ Star pop awards ปี สองพันยี่สิบสาม มอบรางวัลให้คนที่ประสบความสำเร็จ จัดงานแถลงข่าวไปเรียบร้อยสำหรับงานประกาศรางวัล Star pop awards ปี สองพันยี่สิบสาม โดยนิตยสาร Me u Magazine ที่บริหารงานโดยคุณนวพรชื่นใจ ล่าสุดขนทัพน้องๆ Idol Asia Idols เข้าร่วมงานแถลงข่าวณห้างสรรพสินค้า เอ็ม บี เค Center
สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อสารมวลชนทุกท่านนะคะ เอ่อ ทางเราผู้บริหารเอ่อ Me u Magazine ค่ะ ก็คือวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เราจะเป็นการจัดงานมอบรางวัลเอ่อ Star Pop Award ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในในเดือนสิงหาค่ะ ทางทางทางนิตยสารเราก็ได้จัดงานแถลงข่าววันนี้ก็คืออยากอยากให้ เอ่อ แฟนคลับของนิตยสาร Me U แล้วก็สื่อสารมวลชนเอ่อ ช่วยติดตามแล้วก็เราก็จะมีบรรดาศิลปินที่ที่มามาร่วมงานกับเราอะค่ะ ที่ที่มาของรางวัล Star Pop Award นะคะ ก็คือเราจะคัดเลือกเอ่อนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ เอ่อเราก็แบบเหมือนประมาณว่าอยากจะสนับสนุนให้เขาได้ได้มีช่องทางในการ เอ่อเผยแพร่ธุรกิจของเขานะคะ ที่เขาทำแล้วก็มีความสำเร็จค่ะ เราก็เลยอยากมอบรางวัลให้ แล้วก็การคัดเลือกก็เป็นไปตาม เอ่อ ลักษณะของของความสำเร็จของเขาอะค่ะ มาเป็นหลัก รางรางวัลก็คือตามหน้าสื่อสารมวลชนทั่วไปอะค่ะ เขาก็น่าจะมีแบบว่าความสำเร็จให้เราได้เห็น ประจักษ์บ้างค่ะ ประมาณนี้ก็มีกิจกรรมก็คือดารา เอ่อแล้วก็บรรดา ไอดอลทั้งหลายนะคะ ก็มีศิลปินมากมายที่กำลังแบบฮอตฮิตในในช่วงเวลานี้อะค่ะ มาร่วมงานมากมายค่ะ คาดหวังของเราก็คือเราต้องการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่มีพลังในการที่จะก่อร่างสร้างตัว แล้วก็แบบ เอ่ออยากให้เขาแบบ มีมีมีพื้นที่ค่ะ เพราะว่านิตยสารของเราก็พยายามจะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเด็ก แล้วก็นักธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ หลาย ๆ ด้านที่เขาทำด้วยความ มุ่งมั่นเราก็อยากสนับสนุนนะคะ
ค่ะ พวกเราทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรามา present ในนาม Asia Idol Pop Up Project นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษ และที่สำคัญวันนี้นะคะ ก็คือการขึ้น stage ครั้งแรกของพวกเราทั้ง สิบสาม คนนั่นเอง อ่า
อ่าเป็นการรวมตัวกันค่ะของศิลปินไอดอลนะคะ
กะ
จากค่าย ซี เอ็ม Cafe แล้วก็ ซี เอ็ม เจ ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนักแสดงอิสระ แล้วก็เอ่อนักแสดงจากมันเวิร์กโปรดักชั่นค่ะ
มัน ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบได้รับเกียรติมาก
อ่า
ๆ เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่อ่าฝั่งที่มันเวิร์กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าอย่างที่น้องๆบอกเลยว่าเป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมกันระหว่าง ซี เอ็ม เจ กับ ซี เอ็ม Cafe นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ เพลงเนาะ Feel Friend Feel Fan นะครับ Feel Friend อยาก Feel Fan แล้วก็งานที่จะงานในวันนี้นะครับ กับรางวัล Star Pop Star Pop Award นะครับผมก็ฝากด้วยละกันนะครับผม
อ่าพวกเราตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ สนับสนุนแล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่อ่าแพลตฟอร์ม Asia Idol แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน Mister Fox นะคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมงานนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเหล่าศิลปินไอดอลมากมายเลยนะคะที่มาในงานนี้ใช่แล้วค่ะ
เยอะ ใช่ครับ
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
งานจะเกิดขึ้นวันที่ หก สิงหาค่ะ ก็คือก็อยากให้สื่อสารมวลชนติดตามนะคะ แล้วเราจะประกาศไปในทางสื่อโซเชียลที่ที่ทางนิตยสารเราอะค่ะ ติดตามผ่าน
เป็นมีเว็บไซต์หรือว่าเพจ Facebook ไหมคะ
เอ่อ Twitter ของ magazine นะคะ Me U Magazine นะคะ